ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรพาสุขนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดู วิธีการขับรถ บรรทุกนะครับ มาดูวิธีการขับรถบรรทุกเบื้องต้นนะครับ รถที่เรานำมาสาธิตนะครับ ก็จะเป็นรถ6ล้อนะครับ6ล้อนะครับ ก็เดี๋ยวเรา มาดูกันเลยนะครับ ครับ ในการขับรถบรรทุกเบื้องต้นนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนเลยนะครับ ก็คือ เกียร์และการเปลี่ยนเกียร์นะครับ และการออกตัวนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับ ว่าเกียร์รถที่เราจะขับนะครับ เป็นแบบไหนนะครับ ครับคือวิธีสังเกตนะครับ คือเรามาสังเกตที่ นี่กระปุกเกียร์นะครับคือคันเกียร์นะครับนี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราสักเข้าเกียร์นะครับ เราก็เข้าตามนี้เลยนะครับ นะครับ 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 แล้วก็ เวลาเราจะขับนะครับ เราต้อง บิดสวิตช์นะครับ บิดสวิตช์กุญแจนะครับ ไปตำแหน่งสตาร์ทนะครับ ตำแหน่งสตาร์ทปุ๊บ ตำแหน่งสตาร์ทนะครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับนี่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบฮีโน่
นะครับ
อิคคิวซัง
นะครับ ตำแหน่งสตาร์ทนะครับ ที่หน้าปัดนะครับ ที่หน้าปัดรถนะครับ ที่เรือนไมล์นะครับ จะต้องไม่มีไฟสีแดงโชว์นะครับ ยกเว้น ตัว P ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นสัญญาณไฟ เบรกมือนะครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาที่เราขับรถเราปลดเบรกมือลงนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะหายไปนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะหายนะครับ คือในหน้าปัดตัวนี้จะต้องไม่มีไฟสีแดงโชว์นะครับ ยกเว้น ไฟตัวนี้ตัวเดียวนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้ก็คร่าวๆนะครับ อันนี้จะเป็นไมล์นะครับ เข็มไมล์นะครับ อันนี้ก็เป็นแรงดันลมนะครับ แรงดันลมที่ถังนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หมายเลขไมล์นะครับ ที่ว่า วิ่งได้กี่กิโลนะครับ อันนี้ก็เกณฑ์น้ำมันนะครับ ระดับน้ำมันนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะเป็นตัวนี้จะเป็นน้ำมันนะครับ เวลาเราเติมน้ำมันเข้าไปปุ๊บ ขีดตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาจนเต็มถังนะครับ อันนี้ก็เกจความร้อนนะครับ นะครับนี่นะครับ เกจความร้อนนะครับ C กับ H ตัวนี้นะครับ C คือ cool นะครับ H คือ heat นะครับ นะครับ ถ้า เกจขึ้นไปที่ heat เมื่อไหร่นะครับ ให้หยุดเครื่องทันทีเลยนะครับ ห้ามวิ่งต่อนะครับ เพราะอาจจะเกิดเครื่องน็อกได้นะครับ เพราะความร้อนสูงเกินนะครับ อันนี้ก็วัดรอบนะครับ ตัววัดรอบนะครับ วัดรอบก็จะมี พื้นที่เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ พื้นที่สีเขียวนะก็คือพื้นที่ที่เรา เวลาเราขับรถนะครับ ควรจะให้เข็มตัวนี้นะครับ อยู่ในพื้นที่ของสีเขียวนี่นะครับ ไม่ควรให้มันอยู่ในพื้นที่สีแดงนะครับ ไม่ดีนะครับ เพราะว่านี้รอบสูงเกินไปนะครับ อาจจะทำให้เครื่องยนต์มีปัญหาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วเสร็จปุ๊บนะครับ วิธีการออกตัวนะครับ อันดับแรกนะครับ การเหยียบคลัตช์นะครับ เวลา ที่เราจะขับรถนะครับ เราต้องเวลาที่เราจะขับรถนะครับ เราต้องเหยียบคลัตช์ก่อน ครับ เหยียบคลัตช์เพื่อเข้าเกียร์นะครับ คือดัน ตีนดันเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ ดันเข้าไปสุดนะครับ แล้วเขา ทีนี้เราก็มาใส่เกียร์นะครับ ใส่เกียร์ก็ตามนี้เลยนะ ตามกระปุกเกียร์ นะครับ เราต้องไล่จากเกียร์หนึ่งนะครับ จากเกียร์หนึ่งจนขึ้นไปถึงเกียร์สูงสุดนะครับ ก็คือเกียร์หกนะครับ เกียร์หนึ่งก็ ความเร็วก็0จนถึง10ไม่เกินนี้นะครับ หรือเป็นเกียร์ที่ใช้ในการออกตัวนะครับ ในขณะบรรทุกของนะครับ แต่ถ้ารถเปล่านะครับ เราอาจจะออกเกียร์สองก็ได้นะครับ แต่ไม่ควรบ่อยมากนะครับ อาจจะนานๆทีออกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกัน คลัตช์ระบบคลัตช์มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเรามาสาธิตกันเลยนะครับ นี่เหยียบคลัตช์เข้าไปสุดนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์เข้าไปนะครับ นี่ เหยียบคลัตช์เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์ นะครับ ใส่เกียร์เสร็จปุ๊บ เท้าขวานะครับ เท้าขวาแล้วก็เหยียบเบรกนะครับ เหยียบเบรกไว้นะครับ ทีนี้เราก็มาปลด นะครับ ปลดเบรกมือนะครับ แบบนี้นะครับ คือเรา เลื่อนตัวนี้ขึ้นนะครับ เลื่อนสลักตัวนี้ขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้นเงี้ย เลื่อนขึ้นเงี้ยนะครับ ปล่อยลงนะครับ อันนี้คือเบรกมือนะครับ นี่ไฟก็จะหายไปแล้วนะครับ ทีนี้เราออกตัวนะครับ เราออกตัวแล้วก็ค่อยปล่อยคลัตช์นะครับ ปล่อยเท้าซ้ายนะครับ ปล่อยเท้าซ้ายเท้าขวาแล้วก็ปล่อยจากเบรกนะครับ ปล่อยจากเบรกแล้วก็มาเหยียบคันเร่งนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็เหยียบคันเร่งค่อยๆไปนะครับ แบบนี้นะครับ พอรถขยับตัวไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ ค่อยเปลี่ยนเกียร์นะครับ เปลี่ยนเกียร์แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเหยียบคลัตช์เข้าไปให้จมนะครับ ให้สุดเลยนะครับ ทีนี้เราก็มือ ข้างซ้ายนะครับ เราก็มาเปลี่ยน เข้าไปเป็นเกียร์สองนะครับ ดันไปอย่างนี้แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ค่อยปล่อยคลัตช์นะครับ ปล่อยคลัตช์แล้วก็เหยียบคันเร่งต่อได้เลยนะครับ ก็จะทำแบบนี้นะครับ ไปจนถึงเกียร์สุดท้ายนะครับ ก็คือเกียร์หกนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ส่วนวิธีการจอดนะครับ วิธีการจอดนะครับ สมมติเราจะจอดรถนะครับ เราก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับ หรือไฟขอทางเพื่อจอดนะครับ เราต้องเปิดไฟเลี้ยว สมมติว่าเราจะแอบข้างซ้ายนะครับ เราก็ตีไฟซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะจอดข้างทางนะครับ เราก็ ตีไฟเสร็จปุ๊บนะครับ ทีนี้เราก็ มาเอาเท้าซ้ายเหยียบคลัตช์นะครับ เหยียบคลัตช์ เท้าขวาก่อนนะครับเท้าขวาเหยียบเบรกนะครับค่อยเหยียบเบรกเหยียบเบรกนะครับทีนี้เท้าซ้ายแล้วก็มาเหยียบคลัตช์นะครับเหยียบคลัตช์เสร็จปุ๊บนะครับทีนี้เราก็ ค่อยมา เปลี่ยนเกียร์นะครับ เปลี่ยนเกียร์ให้มาอยู่ตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ ตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับแล้วก็เท้าขวานะครับแล้วก็เหยียบเบรกให้สุดนะครับ เหยียบเบรกเพื่อให้รถจอดนิ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาดึงเบรกมือขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับดึงเบรกมือนะครับทีนี้เราต้องมาโยกดูคันเกียร์อีกรอบหนึ่งนะครับว่า ตำแหน่งอยู่ใน คันเกียร์อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างแล้วหรือยังนะครับโดยการโยกแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอยู่ในเกียร์ว่างแล้วนะครับทีนี้เราสามารถที่จะปล่อยเท้า ซ้ายออกได้นะครับ เท้าขวาก็ปล่อยได้นะครับเนื่องจากเราดึงเบรกมือไว้แล้วนะครับ ครับนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการจอดนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการ ขับรถออกรถออกตัวนะครับออกตัวแล้วก็จอดรถนะครับเบื้องต้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมนะครับครับสวัสดีครับ